ท่านครับก่อนที่จะทราบผลการตัดสินในรุ่นที่ 11 นี้ขอเสียงปรบมือดังที่สุดเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาทั้ง 16 คนด้วยครับ
และก็ให้น้องๆทุกคนสูดหายใจลึกๆนะคะ เพราะตอนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ทุกท่านรอคอยกันแล้วนะคะ
ทุกท่านครับตอนนี้นะครับคะแนนจากคณะกรรมการในบ้าน To Be Number One Idol กับคะแนนจากคณะกรรมการประจำสัปดาห์และคะแนนโหวตจากสมาชิก To Be Number One ทั่วทั้งประเทศ ได้ถูกรวบรวมออกมาเรียบร้อยแล้วครับอยู่ในมือของเราสองคนแล้วเอาละครับ
โอ้ยขนลุกแทน เราจะเริ่มจาก
ฝ่ายหญิงก่อนดีไหมฮะ
ฝ่ายหญิงก่อนแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มประกาศจากฝ่ายหญิงก่อนนะครับทุกท่านครับแน่นอนนะครับว่าฝ่ายหญิงในรอบสุดท้ายมีทั้งหมด6ท่านด้วยกันเพราะฉะนั้นนะครับรางวัลก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่รางวัลชนะเลิศอันดับ6จนกระทั่งไปถึงรางวัลสุดท้ายก็คือรางวัลชนะเลิศอันดับ1 To Be Number One Idol รุ่นที่11นะครับพร้อมนะ
พร้อมมากๆ
น้องๆ6คนพร้อมไหมครับ พร้อมนะครับเอาละครับมาเชียร์หมายเลขอะไรกันบ้างเอ่ยหมายเลขอะไรครับ
พร้อมเนอะ เราจะไล่จากการประกาศนะคะในลำดับที่ 6 ก่อน
หมายเลขอะไรฮะ ชนะเลิศ อันดับ 6นะครับรางวัลชนะเลิศอันดับ6ฝ่ายหญิง
อันดับ6
ได้แก่
TI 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 อะไรดีคะ TI 12 ค่ะน้องราตรีจากจังหวัดระนองค่ะนางสาวราตรีโรสทวีพานิชพันธ์ค่ะ
ลำดับต่อไปครับ รางวัลชนะเลิศอันดับ5ฝ่ายหญิงได้แก่ TI 24 ครับน้องใหม่นางสาวณัฐกุลจันทองเมืองจากจังหวัดเชียงราย โอ้
ลำดับถัดไปนะคะ
ย
รางวัลชนะเลิศอันดับ 4 นะคะได้แก่ TI TI 29 ค่ะน้องเจนนี่จากนครราชสีมาค่ะนางสาวเจนนิเฟอร์มุลเลอร์ค่ะ
เหลือ3คนแล้วครับทุกท่าน
เหงื่อแตกอะคุณไม่เกี่ยวอะไรกับเขาแต่เหงื่อแตกอะ <laughs> เราคิดดูน้องๆจะรู้สึกยังไงคะตอนนี้
ลำดับต่อไปจะเป็นรางวัลชนะเลิศอันดับ3นะครับฝ่ายหญิงครับซึ่ง ได้แก่ TI
ส่งเสียงได้นะคะ TI อะไรดี
TI 18 ครับน้องแก้มครับนางสาวสกลรัตน์สุวรรณหงษ์จากจังหวัดสุราษฎร์ธาน
ดังีนั้นตอนนี้นะคะที่เหลือบนเวทีคือ2คนสุดท้ายนะคะเราจะประกาศชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ครับทุกท่านครับบนเวทีตอนนี้คือ TI 31 น้องตะวันและ TI 06 น้องต้นข้าวครับหนึ่งในสองคนนี้จะเป็นสุดยอดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ 11 นะครับเราขอประกาศเลยนะครับ ทุกท่านครับ สุดยอดเยาวชนต้นแบบ เก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ 11 ประจำปี 2564 ฝ่ายหญิง ได้แก่
รางวัลชนะเลิศอันดับที่1นะคะ มีไหมขอเสียงเชียร์หน่อยค่ะ หมายเลขอะไรดี TI 31 ค่ะน้องตะวันจากจังหวัดพิษณุโลกนางสาวพรัญยูภูนิ่มค่ะ
นั่นหมายความว่า รางวัลชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ TI 06 น้องต้นข้าวนางสาวพิรดาภัทรสุโกศลจากจังหวัดมหาสารคาม
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกท่านด้วยนะคะ
ยินดีกับน้องตะวัน
โอ้โหกำลังใจล้นหลามจริงๆนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลุ้นฝ่ายชายกันบ้างโดยจะเริ่มต้นจากรางวัลชนะเลิศอันดับ6ฝ่ายชายที่มีทั้งหมด5รางวัล
ใช่แล้วครับ โอ้ย
คือตื่นเต้นมาก
<laughs> หายใจไม่ทั่วท้อง
ในฮอลพยายามอย่างเงียบกริบสิคะเราสองคนตื่นเต้น
เขาก็ลุ้นเนาะ
ส่งเสียงกันได้ค่ะ
ลุ้นแบบ new normal
นั่นน่ะสิ
<laughs> เอาละครับเริ่มเลยฮะรางวัลชนะเลิศฝ่ายชายอันดับ 6 คนที่ 1 ได้แก่
ได้แก่ TI 32 น้องก๊อฟจากจังหวัดสงขลานายทิติวุฒิสิงห์ทองค่ะ
ลำดับต่อไปครับ รางวัลชนะเลิศอันดับ 6 คนที่ 2 ได้แก่ TI TI 33ครับน้องโอมนายกะณวัฒน์จุลพันธ์จากจังหวัดพิจิตรครับ
ลำดับถัดไปนะคะรางวัลชนะเลิศอันดับ 6 คนที่ 3 ค่ะ สูดหายใจลึกๆ <laughs> ตื่นเต้นแทนนะคะ TI 34 ค่ะน้องมาร์คจากจังหวัดอุดรธานีนายอาชิตพลแต้สุวรรณค่ะ
มาครับต่อไปครับชนะเลิศอันดับ 6 คนที่ 4 ฝ่ายชายครับได้แก่ TI 40 ครับน้องบีมนายธีรพันธ์ชุมคำลือจากจังหวัดพะเยา
และรางวัลชนะเลิศอันดับ 6 คนสุดท้ายนะคะ
ซึ่งต้องบอกนะฮะว่าดูจากคะแนนเนี่ยนะครับทุกท่านครับชนะเลิศอันดับ 6 คนที่ 5 เนี่ยฉิวเฉียดมากกับอันดับ
ค่ะ
5
เรียกว่าเป็นเศษทศนิยมเลยก็ว่าได้นะคะ
<laughs> นะคืออีกนิดเดียวเนี่ยก็จะเป็นอันดับ 5 แล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วครับชนะเลิศอันดับ 6 คนที่ 5 ครับ
ได้แก่ TI 15 ค่ะน้องอาชีจากจังหวัดชัยภูมินายพีรการเตียวสุวรรณค่ะ
เหลือ 5 ท่านแล้วเหลือ 5 คนแล้วบนเวทีนี้
คุณตั้มเป็นยังไงคะรู้สึกเหมือนตอนบรรยากาศตอนนั้นไหมคะตื่นเต้นเนาะ
เนาะตื่นเต้นเนาะอ่ะมาต่อกันเลยครับ รางวัลชนะเลิศอันดับ 5 ฝ่ายชายครับรางวัลต่อไปได้แก่ TI 21 ครับ น้องเก่งครับนายปานเดชาอังกินันจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แฟนๆอาจจะแบบว่าคุณเอกครับอย่าเว้นนานครับ2และตามด้วยหลักหน่วย <laughs> ตื่นเต้นไง
คือเราเห็นปฏิกิริยาเขาแล้วก็แบบ
โอ้ เกรงมาก
เกรงหมด
เหลืออยู่ 4 คนแล้วนะคะตอนนี้ดังนั้นในลำดับถัดไปจะเป็นรางวัลชนะเลิศอันดับที่4ค่ะ
เกรงไปทั้งตัว
ได้แก่ TI 01 น้องก้องจากจังหวัดอำนาจเจริญค่ะนายชนนิธิธรรมสารค่ะ
เอาละครับทุกท่านเหลือ3หมายเลขบนเวทีนี
ขอดูป้ายไฟที่เหลือหน่อยค่ะ
้ โอ้น้องๆจับมือกันแล้วนะฮะ
<laughs>
ไม่ว่าใครจะได้ที่เท่าไหร่ผมเชื่อแน่นอนว่าพวกเขาคือเพื่อนคือไอดอลนะฮะที่เรียกว่า
ใช่ ฝ่าฟันกันมาด้วยกัน
นะใช้เวลาอยู่ร่วมกันจนถึงวันนี้นะฮะ
ฝึกฝนกันมาด้วยกัน
ต่อไปครับจะเป็นรางวัลชนะเลิศอันดับ3ครับ TI
TI อะไรดีคะ
อะไรนะครู
TI 19 ค่ะน้องเต๊ะจากนครราชสีมาค่ะนายยอดสกุลโอกาวา ดังนั้นเหลือแค่2คนนะคะ
โอ้ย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  บนเวทีนี้ตอนนี้เหลือ TI 39น้องกริด และ TI 23น้องเดวิดครับ
จะบอกว่าขนลุกมากๆเลยเนี่ยขนลุกเกลียวไปหมดแล้วนะคะตอนนี้
ขอเสียงให้กริดกับเดวิดหน่อยเร็ว
เชื่อว่าน้องๆต้องการกำลังใจเป็นอย่างมากนะคะยืนตรงนี้ตื่นเต้นมากจริงๆค่ะ
รางวัลที่ผมจะประกาศนี้คือรางวัลชนะเลิศที่1เลยนะครับ นั่นหมายความว่าอีกหนึ่งท่านจะได้รับรางวัลชนะเลิศที่2นะครับ
ค่ะ
ทุกท่านครับ สุดยอดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one idol รุ่นที่ 11 ประจำปี 2564 ฝ่ายชาย ได้แก
ใครเอ่่ยใครเอ่ยขอเสียงเชียร์ได้เลยค่ะ
TI 23ครับ นายเกตติกวินจัสติสจากจังหวัดขอนแก่นน้องเดวิดนั่นเอง
เพราะฉะนั้นนะคะรางวัลชนะเลิศอันดับ2ได้แก่น้องกฤษนะคะ TI 39จากจังหวัดอุทัยธานีนายสุภกิจสุพรรณพงศ์ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะคะเรียกว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยน้องๆฝึกฝนกันอย่างหนักจริงๆแล้วก็ใช้ความพยายามเป็นอย่างสูงมากๆค่ะ